ฮะ หลังจากที่ผมไปคราวนั้นเสร็จนะฮะผมก็ได้ไปทำการ นะสำรวจบริเวณรอบๆแล้วนะครับกรมทรัพยากรก็มีหินอยู่มากมาย ว่าแล้วคลิปนี้มันยาวนะอ่ะผมปล่อยให้เต็มๆเลยไปดูกันเลย มาถึงแล้วครับกรมทรัพยากรที่ดินตอนนี้เราก็ต้องหาที่จอดอยู่นะครับ
นี่แหละคือปัญหา
Holy moly, moly, moly.
ช่วงที่รอเราก็มาดูบรรยากาศกันนะครับ นี่ฮะ ชื่อแร่นะครับ แร่นะครับ อ่า นี่ครับ นะหลายท่านสงสัยนะครับหินแบบนี้ชื่ออะไรนะครับ นะโดโล ไม้นะครับ โดโรไม้ นี่ ครับ ดูให้ดีนะครับนี่คือโดโรไมต์ นี่ ถามกันบ่อยมากนะครับนี่ครับเขาเรียกว่าโดโรไมต์นะครับ นะ เอ่อพูดผิดนะครับ เฟสสปานะครับนะฮะเฟสสปานี่เฟสสปาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ นี่คือเฟสสปานะครับ นี่ เห็นแต่งตัวนะครับ นะครับเนื้อจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถามกันบ่อยมากนะครับนี่ เนื้อจะมีความละเอียดกว่านะครับผลึกละเอียดกว่านะครับ ต่างกับ โดโรไมต์ โดโลไมต์ก็จะเป็นผิวจะไม่จะไม่มีรอยแตกก็จะด้านยาวนะครับก็จะด้านยาวนะครับ ผลึกก็จะแตกต่างกันนะครับนี่ แล้วก็มาอีกก้อนนะครับ แร่ฮี มาไทฮีมาไทใครไม่เคยเห็นฮีมาไทนะครับฮีมาไทก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับฮีมาไท นี่ นะครับ รูปทรงจะอย่างนี้นะครับสังเกตได้นะครับจะเป็น นะครับ นี่คือฮีมาไทนะครับ เห็นไหมครับฮีมาไทนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ หิมาไทยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นแร่นะครับเป็นแร่ ติดสนิมแดงๆหน่อย นะ อันนี้ก็ ไพโร ลูไซต์นะครับไพโรลูไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แร่ไพโรลูไซต์นะครับ นี่เลย จังหวัดสระแก้วนะครับ ไพโรลูไซต์ก็จะเป็นนี่มีอย่างนี้นะครับ คาดดำนะครับ มีดำแล้วก็มีนี่นะครับ เห็นไหมนะครับ นี่ครับ ไพโรลูไซต์นะครับ นี่เลย ครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดูไว้นะครับนี่ไพโรลูไซต์ นี่ครับ ยกกลับไปบ้านดีไหมนะฮะ นี่เลยครับ ต่อไปก็อีกแร่หนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะมีปุดๆบวมๆนะครับ ครับ นี่คือ เพ มิโมมอไซไพ <laughs> เพมิโมไฟนะครับ นี่ครับ เพมิโมไฟ นี่เลยเป็นอย่างนี้นะครับ ครับ รูปทรงก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ จะขึ้นปูดๆนะครับเห็นไหมครับ นะ เป็นเม็ดเป็นเม็ดเหมือนงอกได้นะครับ นะ นะครับ ก็ไป search ที่เน็ตนะครับมาอันนี้จากตากนะครับตาก อันนี้ ตัวอย่างของเนื้อหินคอร์สนะครับ นะแร่คอร์สนะครับ แร่คอร์สเป็นยังไงครับเป็นอย่างนี้ นะครับ หลายท่านเจอเจอมาถามว่า นี่คืออะไรนะครับ นะครับถ้าขึ้นทรงอย่างนี้ครับก็เป็นคลอสนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ครับนี่ครับ นี่ขึ้นผลึก เห็นไหมครับ นี่ครับ จะเหมือนหินอ่อนเลย เห็นไหมครับ นี่คือแร่คอร์สนะครับ เห็นไหมครับ นี่เลย เอากลับไปบ้านดีไหม <laughs> นี่ นะครับ ได้ความรู้อย่างแน่นอนนะครับ นี่ นี่พื้นใหญ่มากนะครับเนี่ย เนื้อก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ จำให้ดีนะครับลักษณะเนื้อผิวจะเหมือนแก้วนะครับ นะครับ จะมีลักษณะ ผลึก ซ้อนซ้อนผลึกนะครับ นะครับอย่างที่ผมบอกไว้นะครับ นะ คือยังไม่เป็นเพชรนะครับแต่คือเริ่มต้นการกำเนิดเป็นคอร์สนะครับ นะครับ นะ มีค่าเหมือนกันนะครับ ครับ แคสไซต์นะครับแคสไซต์แคสไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะ นะเหมือนมีอะไรมาฉาบไว้นะครับ นะแคสไซต์หลุดง่ายนะครับ นี่เลย ครับ เอาละ แคสไซต์ก็เป็นเนื้ออ่อนๆนะครับอันนี้เป็นการจับ รูปทรงไม่เหมือนกันนะครับ แคสไซต์นะครับ ครับ อันนี้แคสไซต์หินนะครับยังไม่ได้เป็นผลึกนะครับ นะ ก่อกำเนิดจะเป็นแคสไซต์นะครับ นะฮะ ข้างในก็จะเป็นผลึกในนิดหน่อย นะครับหินแคสไซต์ นี่ครับชัก นี่เรามาสำรวจหินในมือ <laughs> กรุง นะครับ นะ หลายคนชอบถามผมนะครับหินตัวนี้ยังไงนะครับ นี่ครับ ฟอสซิลแบรคิ โอฟอสนะครับ นะฟอสซิล ฟอสซิลนะครับเป็นฟอสซิลชื่อว่าฟอสซิลนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก้อนใหญ่ ครับ มาจากราชบุรีนะครับ ชิ้นใหญ่นะครับฟอสซิล เลย ฟอสซิลนะครับเป็นไม้หินนะครับ หินเป็นไม้เนื้อหินนะครับ นี่ครับลักษณะเนื้อไม้หิน นะ นะครับ นี่เลย เรามาดู ฟอสซิลหอยกาบคู่นะครับ เป็นหินนะครับเป็นชั้นหิน เหมือนมีหอยกาบนะครับ นี่ครับ นะครับ นี่ครับถ้าเป็นเนื้ออย่างนี้เป็นเนื้อฟอสซิลนะครับเนี่ยมีแร่ธาตุ หินฟอสซิล ครับ นี่ครับ นี่ลายหิน นี่คือเป็นลายหินชั้นนะครับ เห็นลายอย่างนี้ครับเป็นเขาเรียกว่า เป็นเหมือน ฟอสนะครับเป็นฟอสนะครับ ก็จะมีความสวยงามนะครับแต่งสวนได้สวยมากเลยนะครับ มีมีแร่ ยิบยับยิบยับเลยนะครับ นะครับ ข้างในจะเป็นเหมือนมีเงินดูนะครับ นะครับ นี่ก็คือ นะครับ ชั้นจู จูริซีสโตรมาโทไลนะครับ จากสตูลนะครับ เหมือนหินศิลาเหมือนแดงๆนะครับจะเป็นอย่างนี้ นะครับตัวชื่อสโตรมาไท ไท เอ้ยสโต มาโทไรสโตมาโทไรนะครับ สโตมาโทไร ชั้นจุลินทรีย์นะครับ จุลินชีพนะครับ นี่เจอหินแดงๆนี่ครับสโตมาโทไร ตรงนี้ก็จะเป็นไม้กลายเป็นหินนะครับนี่ ลักษณะ นี่เลยครับ อันนี้ก็คือหินอ่อนนะครับ หรือมาเบลนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับนครสวรรค์นี่ หินอ่อนนะครับ จับแล้วก็จะเย็นเลยนะครับหินอ่อน นะเนื้อหินอ่อน เนี่ย หินอ่อนจะเป็นลายเส้นอย่างนี้เลยนี่ครับ หลายคนมาถามบ่อยมากนี่คืออะไรนะครับเนื้อหินอ่อนนะครับ จะเป็นลายนะครับเป็นลาย นะครับ ใครรู้จักหินอ่อนแล้วก็โอเคนะครับ มาดู ฟูออ ฟูออไรท์นะครับ จังหวัดลำพูนนะครับฟูออไรท์ ดูตรงไหนครับเป็นส่วนฟูออไรท์นี่ครับ นี่นะครับฟูออไรท์ส่วนนี้จะเป็นฟูออไรท์นะครับ นิดเดียวนะครับ ไม่เยอะนะครับส่วนนี้ นะครับ ตัวนี้ก็ข้างในจะอยู่ข้างในนะครับ จะขึ้นผลึกอย่างนี้นะครับ นี่ต้นหินต้นต้นกำเนิดฟูออไรท์นะครับ อันนี้จะมีนิดเดียวนะครับ เรามาดูนะครับ หินฉนวนนะครับ หินฉนวนเป็นอย่างนี้นะครับ แนวเรียบรูปนะครับ เป็นหินชั้นอย่างนี้เลยนะครับ หลายท่านอยากรู้เป็นยังไง นะ ที่เขาไปแทนทำน้ำตกนะครับ นี่เลย หินฉนวนนะครับ นี่ครับ เป็นอย่างนี้เลย อึ๊บ จะเหมือนไม้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ไม้นะเป็นลายเขาอย่างนี้ นี่ครับ เงาเลยนะครับแวบเลย นี่ครับ ครับหินคอสไซต์นะครับ นี่ คอสไซต์เป็นอย่างนี้นะครับ หินไนท์นะครับหินไนท์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับหินไนท์ นะฮะ หลายคนจะสับสนนะครับระหว่างหินอ่อนกับหินปูนเป็นยังไงนะครับ อันนี้หินปูนนะครับ นะ limestone นะครับ หินปูนนะครับ จะเหมือนคล้ายๆกับฟอสซิลนะครับ หินปูนนะครับ ครับ หินดานนะหินดาน นะครับ หินดานก็จะเป็นอย่างนี้นะครับหินดาน อันนี้เป็นหินแคสซิลิเกตครับ นะ ลายก็จะมีเว้านะครับ คล้ายๆแกรนิตนิดนึงนะครับ แต่ก็จะเป็นลายนะครับ แคสซิลิเกตนะครับ จะมีค่าเคมีที่แตกต่าง คือจะมีความเทามากนะครับ ค่าอย่างเงี้ยเยอะนะครับ ครับแคสซิลิเกต นะครับ อันนี้ต้นต้นของหินแคสซิลิเกตนะครับ หิน โดโลไมต์นะครับโดโลไมต์จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ตามชั้นน้ำตกจะเยอะมากนะครับกาญจนบุรีนะครับ โดโลไมต์นะครับ นะครับ จะหนังเหมือนช้างนะครับผิวเหมือนช้างนะครับ นะ ถ้ามีความยับย่นอย่างนี้ก็โดโลไมต์เลยนะครับก็มีคนถามบ่อยนะครับ หินนี่อะไรนะครับหินทรายนะครับ หินแล้วก็มีทรายด้วยนะครับเป็นเหมือนทรายอยู่ข้างในนะครับ นะแห้ง พอจับตรงนี้ครับจะรู้สึกเหมือนมีทรายนะครับเป็นทราย นะครับถ้าจับแล้วรูปเหมือนทรายแห้งอย่างนี้นะครับ บอกได้เลยเป็นหินทรายนะครับ อ่ะ หินกวดมนนะครับหินกวดมนเป็นยังไงนะครับนี่อย่างนี้เลยนี่หินกวดมนนะครับ เป็นตอเป็นตอเลยนะครับ มนนะครับ อัดด้วยนะครับ นะ เห็นไหมครับ อันนี้ธรรมชาติสร้างมาเขาจะบีบอัดนะครับ นี่ครับ จะนูนๆวาวๆนะครับกวดมน นะครับดึงไม่ออกนะครับดึงไม่ออกนอกจากทุบอย่างเดียว ครับลายนี้สวยนะครับ นะ หินกวดมน นะ สวยนะ รูปได้เลยนะแต่ตรงนี้จะปูดๆขึ้นมานะครับ แต่ลพบุรีเท่านั้นนะครับ ที่อื่นอาจจะมีเหมือนกัน หินแบะซอนนะครับ บะซอนนะครับบะซอน จะเป็นอย่างนี้นะครับ เนื้อผิวก็จะเป็นอย่างนี้นะ หินบะซอน เหมือนเหล็กนะครับคล้ายเหล็ก นะครับบะซอนก็จะเป็นผิวอย่างนี้เลย นะครับจะเป็นเม็ดๆอยู่ข้างในนะครับนะ อมดินอมแร่นะครับ นะครับจะเป็นคลื่น นะครับบะซอน อ่าหิน นะ ไรโอไลไลนะครับ นี่ ไรโอไลดูตรงไหนครับดูตรงนี้นะครับไรโอไล นี่ครับ ก้อนใหญ่ทีเดียวเลยนะครับเราก็มาดูตัวนี้ดีกว่านะครับ นะฮะ อันนี้จะมีการอมเขียวนะครับนะอมเขียวเรามีจุดนะครับ ชื่อว่า แอน นะหินแอนดีไซน์นะครับแอนดีไซน์ นะออกจะอมเขียวนะครับ จะออกอมเขียวเลย พื้นผิวก็จะเป็นอย่างนี้แหละ นะครับ ครับ แล้วก็ อาคารมรกตครับ อันนี้เราก็มาชมแคทไซต์นะครับ นี่ครับ หลายคนบอกว่า เป็นยังไงครับแคทไซต์ ผิวอย่างนี้นะครับ นะฮะ แคทไซต์นะครับ นี่แคทไซต์ อืมนี่ฮะแคทไซต์นะครับ นะ คุณสมบัตินะกลุ่ม คาร์บอเนตนะครับคาร์บอเนตนะครับนะมีความคล้ายแก้วนะครับด้านใน หรือด้านในคล้ายดินโปร่งใสหรือโปร่งแสงนะครับนะ เกิดพบได้บริเวณหินนะครับ นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นะครับของจริงนะครับตั้งอยู่นี่แล้วนะครับ อ่า ทุเรียนทุเรียนใช่เปล่าไม่ใช่เนาะนี่ นี่ครับนี่ ครับ หลายท่านสงสัยนะครับว่าคืออะไรนะครับ กลุ่มเมื่อกี้นะครับก็คือกลุ่มแร่คอร์สนะครับนะครับ คอร์สนะครับแร่คอร์สนะ เป็นแร่กลุ่มนะ เป็นแร่กลุ่มนะครับซิลิกาซิลิก้านะครับเนี่ยมีรอยแตก คล้ายก้นหอยนะครับ มีความยาวแท่ง มักเกิดนะครับแท่งยาวปลายแหลมนะครับและหัวท้ายนะครับ นะครับ และมีความโปร่งแสงนะครับพบนะครับจะมีทั้งสีชมพูสีม่วงสีขาวเป็นต้นนะครับแล้วสีอื่นก็มีนะครับ การเกิดแร่นะครับ อ่ะดูชัดๆอีกทีนะครับ ลักษณะคอร์สนะครับ นี่คอร์ส จะเป็นแท่งนะครับมีแท่งเล็กแท่งใหญ่นะครับ คอร์สเหลี่ยมนะครับ นะครับ นี่ครับ แบบนี้ก็เป็นนะครับเนื้อคอร์สเหมือนกันนะครับ นะฮะ เนื้อคอร์สเลยนะครับ ใหญ่มาก นี่ครับ จะคล้ายแก้วนะครับจะมีความหนักมากนะครับ แร่แบไลท์นะครับ นะ คุณสมบัตินะครับเป็นกลุ่มนะซัลเฟตนะครับกลุ่มซัลเฟตมีเนื้อคล้ายแก้วนะครับ หรือคล้ายเนื้อมุกนะครับนะ คือสีผิวจะคล้ายเป็นมุกนะครับ นะ จะมีความเป็นแก้วนะครับ หลายท่านถามเลยนะครับ อ่า เนื้อมุกนี่ก็จะมันวาวนะครับจะมันวาวนะครับ จะมีการสะท้อนนะครับสะท้อนนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ครับ เขาเรียกว่า แบไรท์นะครับ นะ สังเกตได้มีจะมีความวาวเหมือนมุกนะครับนะฮะ เอ่อหลายท่านนะแร่มา แร่มาลา ไครนะครับมาลาไครนะครับ C U Q นะครับ C O นะครับนี่คือส่วนผสมครับ เป็นกลุ่มคาร์เบอร์เนตเหมือนกันนะครับ นะกลุ่มคาร์บอเนตจะเป็นคล้ายแก้วนะครับเป็นตระกูลนี้ก็ตระกูลตระกูลนะครับนะครับเกิดพบ นะครับมีสายแร่นะครับพบในสายแร่ทองแดงนะปกตินะครับบริเวณที่จะ อ่ามีสายแร่ทองแดงตัดผ่านนะครับ นะครับจังหวัดอะไรนคร นครศรีราชราชสีมา สระบุรีอุตรดิตถ์หนองคาย ขอนแก่นนะครับ นะครับและทั่วไปนะครับ คาร์บอเนต นะครับ จะมีสายนี้นะครับติดไว้ นะครับ นี่ครับแร่คาร์บอเนต นะครับ นะ สวยนะฮะคาร์บอเนต ครับหลายคนก็คิดว่ามันเป็นหยกนะครับไม่ใช่นะครับ ครับมาลาไคนะครับมาลาไค ครับ แร่โดโลไมต์นะครับและที่คันได้ดูไปแล้วนะครับนะโดโลไมต์ เป็นกลุ่มแร่คาร์บอเนตเหมือนกันนะครับเหมือนตระกูลคอร์สเหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับ อีกตัวก็คือ Stibnite นะครับ Stibnite นะครับกลุ่มนี้ เอส ดี ทู เอส ที นะครับ คุณสมบัตินับ ซันไฟนะครับมีความวาวเหมือนโลหะนะครับแบบโลหะนะครับ นะฮะเป็นยังไงครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นะครับดูแล้วเหมือนจะมีโลหะนะครับหลายท่านว่าเออเนี่ย เป็นอะไรนะครับนี่ครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นเหมือนโลหะ นะครับ โลหะ นี่ครับ จะมีเหมือนโลหะมีอยู่ข้างในนะครับ นี่ครับ เป็นเหมือนไม้ นะครับแต่มีเป็นโลหะนะครับ เนี่ยกลุ่มนี้จะมีอยู่ข้างใน นะครับเหมือนหินชั้น เหมือนต้นไม้เหมือนกันครับ แต่ก็คือ Stibnite นะครับ Stibnite นะ คือ กลุ่มซันไฟนี้จะมีความวาวแบบโลหะนะทึบแสงนะครับ แล้วก็สีและผงนะครับสีเทาตะกั่วปนน้ำเงินนะครับเป็นแท่งเล็กคล้ายเข็มนะครับมี มีร่องรอยถี่ขนาดนะครับนี่ครับเขาหมายถึงว่าตัวนี้นะครับ และถี่ขนาดนะครับเนี่ย นะครับเสร็จแล้วก็ พบเจอนะครับ น้ำร้อนอุณหภูมิต่ำนะครับเป็นแหล่งที่ เป็น เป็นแหล่งแร่จากน้ำพุร้อนนะครับนะครับมองเห็นด้วยตาเปล่าเป็นผลึกเรียวยาวนะครับต่อไปด้วยนะครับ อันนี้นะครับ จังหวัดที่พบนะครับก็คือแพร่นะครับลำพูนลำปางแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่เชียงรายตากสุโขทัยนครราชสีมาเป็นต้นครับ นะประโยชน์ก็คือนะครับเป็นสินแร่หลักของ ของของพลวงนะครับใช้ทำเป็นตัวพิมพ์นะครับและทำเป็นตะกั่วแบตเตอรี่หุ้มสายนะครับโทรศัพท์ สายไฟขนาดใหญ่นะครับหลอดบีบจระบีสีเทานะครับทำยาต่างๆนะครับ นะครับเป็นตะกั่วนะครับ นะครับ เอครับตอนนี้ก็มีไดโนเสาร์ต้อนรับเราอยู่นะครับ อืมนะ ฮะเป็นยังไงบ้างครับกับความรู้เรื่องหินนะคงจะถูกอกถูกใจนะ <laughs> คือได้เห็นของจริงนะการได้ดูของจริงเราก็จะรู้ได้ทันทีว่าหินของเราคืออะไรนะครับแต่ถ้ายังไม่จุใจนะครับก็ยังไปที่ เว็บไซต์ของกรมทรัพยากรนะครับห้องสมุดนะพิมพ์ว่าห้องสมุดกรมทรัพยากรนะครับ ก็จะพิมพ์เข้าไปแล้วเราก็กด อ่าเป็นสมาชิกสมัครเป็นสมาชิกก่อนนะครับเราจะเข้าไปดูเรื่องอะไรนะครับถ้าดูเรื่อง หินแร่แล้วเขาจะมีรูปถ่ายมีเป็นเป็นเป็นสมุดเลยนะครับไปเปิดให้ดูนะครับก็ถ้าอยากรู้ว่าหินคืออะไรก็ใช้ตัวนี้เปิดเข้าไปดูสมัครเว็บไซต์ตัวนี้เลยนะครับ อ่ากรมทรัพยากร นะครับกรมทรัพยากร สมุดนะครับ ห้องสมุดกรมทรัพยากรนะครับจำให้ดีนะครับแล้วก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับ <laughs> ดูจนจบเลยบ๊ายบาย อย่าลืมติดตามใหม่นะครับ